Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ออมเล็ตทำอะไรอยู่คะ กินลูกชิ้นเหรอ กินไปเยอะแล้วนะ สวัสดีค่ะชเวต
ไปกินสองชิ้น
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย เคยมาไหมที่เนี่ย ยังไม่เคยมาเลยนะ วันนี้เรามาเซ็นทรัลศาลายานะ น้องเชเบต น้องเชเบตแต่งตัวอะไรเนี่ย ขอดูน้องเชเบตหน่อยดิ โอ้โห มีสร้อยด้วย มีแหวนด้วย มีกำไลด้วย โอ้โห ชุดก็สวย โอ้โบตันก็มีเหมือนกัน ทำไมออมเล็ตไม่มีอ่ะ ออมเล็ตไม่ชอบแบบนี้แล้วเหรอ ออมเล็ตชอบอะไรคะ
ก็ขอเล่น
อยากได้ของเล่นมากกว่านะออมเล็ตโตแล้วดูน้องเชเบตดิ โอ้โห แต่งตัวจัดเต็มมากเลยนะ ใส่ไอโม่ทั้งคู่เลยวันนี้ ก็พาออมเล็ตมาเดินเที่ยววันหยุดนะครับ ที่ เซ็นทรัลศาลายานะ วันนี้เป็นวันหยุดมหิดลวันศุกร์วันศุกร์ไม่ได้ไปเรียนดีใจไหม
ดีใจค่ะ 2 วัน
ได้หยุดกี่วันคะ
3 วัน
3 วันติดเลยเหรอ โอ้โหแจ๋วเลย
ยังไม่ได้ไปเรียนเลยอีกนาน้
โอ ยไม่มีใครเขาได้เรียนหรอกเขาเรียนออนไลน์กันทั้งนั้นแหละเด็กกรุงเทพอะใช่ไหมโบตันก็เรียนออนไลน์ใช่ไหม ไปพาเพื่อนๆไปดูดูได้ยินเสียงเพลงไหม ใครร้องเพลงเพลงนี้ออมเล็ตร้องได้ไหมอะ เดี๋ยวออมเล็ตลองร้องมั่วๆได้ไหมระวังไม้แหลมนะเดี๋ยวพ่อแอมหักไม้แหลมให้ก่อนมา
หนูก็ร้องได้ค่ะแต่ตอนมาตรงอื่นหนูก็ร้องมั่วซั่ว
อ๋อลองร้องสิ ดูออมเล็ตร้องนะ พี่ร้อย
ลงไปบนนภา
โบตันก็ร้องได้ร้องเลย
ตาสุดาไม่
พี่จะไปถึงร้องเร็ว
หาสุดาไม่เพียงฉันเอง
หัวใจพี่แทบติดตึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
น้อง
แล้วก็อะไร
นับ
ร้อง
งานตาจะทนสุดา
ไปพาไปเดินดูหน่อยดิว่าเขาร้องเพลงตรงไหนไป เดี๋ยวพาไปเดินดูหน่อยเร็ว พาไปเดินดูหน่อยเร็ว ตรงไหนตรงไหน อ๋อเขาเปิดลำโพงเหรอเฮ้ยไม่ใช่มั้งมีคนร้องด้วยเห็นไหม มีคนร้องหรือเปล่า ฮะ
ไม่ยอมเดีย
เขาเขียนว่า tip box เอาตังค์ไปหยอดให้เขาไป นี่ไง เด็กๆก็มาเดินเล่นกันนะครับผม
ตังนะคะแต่หนูลืมของในรถ
ค่ะ ใช่ไปเต้นหน่อยเร็ว ลองดิลองดิ <laughs> ตอนนี้ไม่กล้าร้องแล้วไป นี่ครับเขาก็มีงานขายต้นไม้ด้วยนะ ก็น้องๆไปเที่ยวไหนกันบ้างครับคอมเมนต์บอกพ่อเอ็มไว้หน่อยนะ
ดูข้างล่างเลยสิ
นี่แม่อูกับพี่ตองพี่เตยด้วย ออมเล็ตคะ อะไรมีคนเล่นเหรอ โอ้มีเพื่อนๆเล่นอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับดูดิ
ไม่อยากเล่นน่ะ
โอ้เขาวิ่งเล่นกันเต็มออมเล็ตรู้จักเขาหรือเปล่า ออมเล็ตเจอ FC หรือเปล่าวันนี้
เจอแล้วค่ะ
เจอ FC ด้วยนะอยากลงไปเล่นกับเขาหรือเปล่า
อยาก
ลงไปเล่นไม่ได้นะตอนนี้เราต้องอยู่กับพวกของเราเดี๋ยวมันเสี่ยงโควิดเข้าใจไหมเข้าใจไหมคะ
ต้องใส่แมส
ใส่แมสก็เล่นไม่ได้หรอกลูกมันโดนตัวกันเดี๋ยวมันมีสิทธิ์ติดเชื้อเราต้องระวังเข้าใจไหมคะ
ถ้าเป็นเพื่อนด้วยกันนะคะ
ถ้าเป็นเพื่อนด้วยกันไว้ใจกันอยู่บ้านเดียวกันได้ค่ะ
แต่มามีบอกว่าโควิดมันติดยาก
โควิดมันติดยากมันไม่ยากหรอกเราต้องไม่ประมาทนะคะลูกถ้าติดขึ้นมาแล้วมันก็ยุ่งนะรู้ไหม
เข้าใจค่ะ
ดีใจนะคะได้มาเที่ยว
แต่เอาไปถอดแมสอยู่
ออมเล็ตถอดแมสพร้อมเล็ตกินไงรีบกินให้เสร็จดิเนี่ยมัวแต่แท้แต่กินไปเลยให้หมดลูกเลย เป็นเด็กดีนะรู้ไหม
ค่ะ
ดีใจไหมครับเพื่อนๆเจอเพื่อนๆมาดูคลิปบ่อยๆดีใจไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับที่ติดตามออมเล็ตนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเพิ่มไปละ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย